พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้เรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ดูอย่างไร ลิขสิทธิ์ สิทธิ์ในลิขสิทธิ์เกิดขึ้นทันที นับแต่ผู้สร้างสรรค์ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาโดยไม่ต้องจดทะเบียน หรือผ่านพิธีการใดๆ โดยความคุ้มครองนี้จะมีตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์ และคุ้มครองต่อไปอีก 50 ปี นับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์เสียชีวิต งานที่มีลิขสิทธิ์ อย่างเช่น วรรณกรรม ศิลปกรรม ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง งานแพร่เสียง แพร่ภาพ รวมถึงงานอื่นใดในแผนกวรรณคดี แผนกวิทยาศาสตร์ แผนกศิลปะ งานที่ไม่มีลิขสิทธิ์ อย่างเช่น ข่าวประจำวัน ข้อเท็จจริงต่างๆ กฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ คำพิพากษา คำสั่ง คำวินิจฉัย และรายงานของทางราชการ การละเมิดลิขสิทธิ์โดยตรง คือ การทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่โปรแกรมคอมพิวเตอร์แก่สาธารณชน เพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต การละเมิดลิขสิทธิ์โดยอ้อม คือ การขาย มีไว้ให้ขาย เช่า เสนอให้เช่า ให้เช่าซื้อ เผยแพร่ต่อสาธารณชน ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของลิขสิทธิ์ การอนุญาตให้ผู้อื่นใช้ลิขสิทธิ์ 1. การอนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ไม่มีแบบที่กฎหมายกำหนด อาจตกลงกันด้วยวาจาหรือลายลักษณ์อักษรก็ได้ 2. การอนุญาตผู้หนึ่งใช้ลิขสิทธิ์ไปแล้ว ไม่ตัดสิทธิ์เจ้าของลิขสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้ผู้อื่นใช้สิทธิ์ด้วยผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ